สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับคุณครูมดอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเช้าวันนี้ วันศุกร์แล้วค่ะเด็กๆ เอ๊ะในวันศุกร์เรามีกิจกรรมอะไรกันนะ ถูกต้องค่ะ เรามีกิจกรรมวิทยาศาสตร์แสนสนุกค่ะเด็กๆ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ของคุณครูมดในวันนี้นั้น มีอุปกรณ์นี้ง่ายมากเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆ คุณครูมดนะคะ มีกระดาษ เอ สี่ นะคะหนึ่งแผ่นนะคะ เด็กๆ สองค่ะเด็กๆ ลูกโป่งค่ะ เสกลูกโป่งก่อน นี่เลยค่ะ กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ลูกโป่งนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ ดินสอค่ะเด็กๆ ที่บ้านของเด็กๆ มีดินสอใช่ไหมคะ ขอเสกก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วดินสอของคุณครูมดนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ก็จะมีดินน้ำมันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย หนึ่ง สอง สาม มาแล้วค่ะ แค่นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมทำการทดลองหรือยังคะ วันนี้ครูมดมีดินน้ำมัน ดินสอนะคะ แล้วก็ลูกโป่ง แล้วก็กระดาษ เอ สี่ นะคะ ชื่อการทดลองว่ากังหันไฟฟ้าสถิตค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
กิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่อง กังหันไฟฟ้าสถิต อุปกรณ์การทดลอง กระดาษ สีไม้ กรรไกร ปากกา ดินสอ ขั้นตอนการทดลอง
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาคนละหนึ่งแผ่นค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ พับกระดาษเข้ามุมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งสองด้านตามในคลิปเลยค่ะ เมื่อเด็กๆพับกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำกรรไกรมาตัดกระดาษส่วนที่เกินออกค่ะ เมื่อเด็กๆตัดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆกางกระดาษออกค่ะ จากนั้นให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆตกแต่งกระดาษจนสวยงามแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษเข้าไปตามมุมทั้งสองด้าน ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบในคลิปเลยค่ะ เท่านี้ก็ได้กังหันแบบที่เราต้องการแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำดินน้ำมันมาปั้นให้เป็นวงกลม แล้วนำดินสอมาปักบนดินน้ำมัน เพื่อเป็นฐานของกังหันของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นให้เด็กๆทำการเป่าลูกโป่ง แล้วนำลูกโป่งมาถูกับเส้นผมของเด็กๆค่ะ และเมื่อเรานำลูกโป่งมาถูกับเส้นผมของเราเสร็จแล้วนะคะ ให้นำลูกโป่งมาทำการวนรอบๆกับกังหัน เท่านี้กังหันของเราก็จะหมุนตามการเคลื่อนที่ของลูกโป่งแล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะสิ่งที่ทำให้กระดาษและกังหันของเราเคลื่อนที่ได้นะคะ เราเรียกว่าไฟฟ้าสถิตค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะนำลูกโป่งมาถูกับผมทำให้ลูกโป่งและกังหันมีประจุไฟฟ้าที่ไม่เท่ากันค่ะ จึงทำให้เกิดการดึงดูดขึ้น และเมื่อเรานำลูกโป่งนะคะที่ถูกับผมจนเกิดไฟฟ้าสถิตแล้ว มาทำการวนรอบๆกับกังหัน กังหันของเราจึงหมุนตามการเคลื่อนที่ของลูกโป่งนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆของเด็กๆหมุนหรือเปล่าเด็กๆมาลุ้นกันนะคะว่าของครูมดจะหมุนหรือเปล่าอ่าถูก่อนถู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  อ่าหนึ่งสองสาม เริ่มหมุนแล้วค่ะเด็กๆเริ่มหมุนแล้วค่ะไปแล้ว ว้าว ค่ะเด็กๆกังหันไฟฟ้าสถิตของเรานะคะเกิดจากแรงไฟฟ้าสถิตจากลูกโป่งที่คุณครูมดนะคะเอาไปถูที่ศีรษะแล้วก็เด็กๆเอาไปถูที่ศีรษะของตัวเองนะคะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตแล้วทำให้กังหันของเรานะคะหมุนไปรอบๆนะคะในในลูกโป่งนะคะมีกระแสไฟฟ้าเมื่อผลักดันกันมันก็จะทำให้กังหันของเราหมุนนะคะนี่เลยค่ะหัวใจหลักของเราก็คือลูกโป่งใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะทำการทดลองเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอมาฝากคุณครูมดกันด้วยนะคะหวังว่าเด็กๆจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำกิจกรรมวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะเด็กๆแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูมดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย